โอเค สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะฮะได้มีโอกาสมาอยู่ที่ ในส่วนของตัว แยกทางตัดรถไฟยมราชนะครับผมอ่าที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น ทางรถไฟยมราชนะครับผมตอนนี้นะฮะมี ขบวนรถนะครับรถโดยสารนะฮะเป็นในส่วนของตัวหัวจักร HITACHI นะครับ มารอที่จะ ข้ามทางตัด นะครับยมราชนะ ผมก็ ไม่ได้แน่นความรู้นะครับ ขนาดที่ว่าอ่าเป็นขบวนอะไรนะ แต่ว่าตัวนี้เป็น ในส่วนของตัวรถจาก HITACHI นะครับ สี่ห้าศูนย์สี่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ ให้ในส่วนของตัวสัญญาณนะครับผมเพื่อเตรียมที่จะกั้นถนน นะฮะ นะฮะ ไม้กั้นทางฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเริ่มลงแล้วนะครับ เริ่มลงแล้วนะอ่า ไม้กั้นทางฝั่งนู้นเริ่มลงแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะให้ ทางขบวนรถไฟได้ผ่านนะครับ ไปทางด้านนู้นนะฮะที่เข้าสู่ สถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนะฮะซึ่ง ก็ยังถือว่ายังใช้งานได้ปกติอยู่ในตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้ย้ายไปแบบบางซื่อเต็มที่นะครับ สถานีกลางบางซื่อก็น่าจะเป็น จุดใหญ่ที่จะมีขบวนรถไฟต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอชมขบวนรถไฟกันนะครับ โอเคสำหรับตอนนี้นะครับ ฝั่งนี้นะฮะไม้กั้นลงแล้วนะครับ ไม้กั้นอีกฝั่งหนึ่งก็เตรียมลงนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ จากขบวน จากรถจาก HITACHI นะฮะสี่ห้าศูนย์สี่ เร่งเครื่องมาแล้วครับเร่งเครื่องมาแล้วครับ เสียงคำราม เสียงคำรามดีมากครับ ตัวนี้ อ่าดูดูเสียงคำรามของเขาครับ อืมบีบูโชว์ไปหนึ่งทีครับผม HITACHI สี่ห้าศูนย์สี่ครับ HITACHI สี่ห้าศูนย์สี่ครับ เตรียมตัวข้ามครับ อ่า HITACHI สี่ห้าศูนย์สี่นะครับผม อันนี้เป็นรถโอ้เป็นรถเที่ยวยาวนะครับผม กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะฮะขบวนศูนย์สามหนึ่งนะฮะ อ่ากรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะฮะ อ่าผมก็ไม่เคยนั่งรถไฟเยอะนะฮะแต่คิดว่าน่าจะเป็นขบวนรถแอร์นะอันนี้ โอ้เดี๋ยวขบวนสวยงามครับตู้ดูมีความแบบ นี่นี่คือเสียงของความคลาสสิกนะฮะเสียงของความคลาสสิกนะฮะเสียงรางกระทบกันนะฮะในส่วนของตัวข้อต่อ อ่า ขบวนสุดท้ายไปแล้วครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะฮะขบวนศูนย์สามหนึ่งนะครับผมหัวจักร HITACHI นะฮะขบวนแรกผ่านไปครับผม